โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับกัมพูชาตอนนี้ ทำไมเราถึงได้ยินข่าวว่าอินเดียกำลังขยับ และมีข่าวลือแรงถึงขนาดขนทัพบุกเขมรกันเลยแบบนี้ ตระกูลฮุนกำลังสั่นคลอนจริง หรือเป็นแค่เกมข่าวลวงกันแน่ วันนี้ผมจะพาคุณเจาะลึกทุกชั้นของเกมอำนาจแบบไม่มโนครับ หลายคนอาจมองว่าอินเดียอยู่ไกลจากกัมพูชาเหลือเกิน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เส้นทางภูมิรัฐศาสตร์ไม่ได้วัดด้วยระยะทาง มันวัดด้วยผลประโยชน์และแรงกดดันจากคู่แข่งที่ขยับตัวก่อนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา จีนคือผู้เล่นหลักในกัมพูชาครับ พวกเขาได้ทุ่มเงินสร้างถนน เมืองใหม่ ท่าเรือ และฐานทัพที่หลายฝ่ายตั้งคำถาม แต่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ผมสังเกตว่าอินเดียเริ่มเดินหมากใหม่ พวกเขาเดินอย่างเงียบแต่หนัก ช้าแต่ชัดเจน และมีเป้าหมายเฉพาะเจาะจง คำถามที่ผมสงสัยคือ ทำไมอินเดียถึงต้องเร่งจังหวะตอนนี้ ทำไมต้องเข้ามาในดินแดนที่ถูกมองว่าเป็นสนามหลังบ้านของจีน และทำไมความเคลื่อนไหวครั้งนี้ ถึงทำให้บางกลุ่มในกัมพูชารู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัด
ประเด็นแรกที่ผมเห็นคือ อินเดียต้องการคานอำนาจจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ จีนไม่ได้เป็นเพียงคู่ค้า แต่เป็นคู่แข่งโดยตรงในมหาสมุทรอินเดีย ผมเข้าใจว่าอินเดียกังวลว่าท่าเรือเรียม ซึ่งเป็นท่าเรือที่จีนมีบทบาทสูง จะกลายเป็นฐานปฏิบัติการที่สามารถเชื่อมแรงกดดันจากจีนเข้ามาในอ่าวไทย และต่อยอดไปยังเส้นทางเดินเรือหลักของอินเดีย นั่นหมายถึงอธิปไตยด้านความมั่นคงของอินเดียอาจถูกบีบเข้มมาทีละน้อย และถ้าอินเดียไม่ขยับ จีนจะยึดทุกพื้นที่ยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไว้ทั้งหมดครับ
ประเด็นที่สอง อินเดียต้องการเส้นทางคมนาคม เชื่อมคอขอดแหลมอินโดจีนครับ นี่ไม่ใช่เรื่องทฤษฎี แต่เป็นโครงการในแผน Act East Policy ที่รัฐบาลอินเดียเดินหน้าอย่างจริงจัง เป้าหมายของพวกเขาคือการเปิดทางการค้าจากอ่าวเบงกอล เข้าสู่ไทย ลาว เวียดนาม และกัมพูชา เพราะถ้าอินเดียมีเส้นทางบนแผ่นดินใหญ่ได้สำเร็จ อินเดียจะหลุดพ้นการพึ่งพาช่องแคบมะละกา ซึ่งจีนมีอิทธิพลสูงขึ้นทุกปี และกัมพูชาคือจุดยุทธศาสตร์ที่อินเดียมองข้ามไม่ได้เลยครับ ประเด็นที่ สาม ความร่วมมือทางทหารเกิดขึ้นจริงครับ นี่คือสัญญาณที่ทำให้ผมและหลายฝ่ายเริ่มระแวง อินเดียฝึกร่วมกับลาว เวียดนาม และล่าสุดเพิ่มน้ำหนักฝึกเก็บกู้ทุ่นระเบิดในกัมพูชา ความร่วมมือแบบนี้ไม่ได้ใช้งบเพียงนิดเดียว แต่อาศัยการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล มันคือการเข้าไปในพื้นที่ที่จีนเองก็ให้ความสนใจ และมองว่าควรเป็นพื้นที่อิทธิพลของตนเอง นี่ไม่ใช่การบุกครับ แต่เป็นการสอดตัวเข้าไปในช่องว่างอำนาจอย่างแนบเนียน เมื่อผมมองสามเหตุผลนี้รวมกัน ภาพก็เริ่มชัดขึ้นว่า อินเดียกำลังเข้ามาเติมเต็มบางอย่างที่ขาดไปในสมการภูมิรัฐศาสตร์ของกัมพูชา และแม้ข่าวลือเรื่องอินเดียขนทัพบุกเขมรจะเป็นภาพที่เกินจริง แต่ความเคลื่อนไหวทางทหารของอินเดียคือความจริง และมันเพียงพอที่จะทำให้กลุ่มการเมืองธุรกิจบางกลุ่มในกัมพูชา เริ่มไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดครับ เพราะอินเดียเข้ามาในพื้นที่ที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะถูกแบ่งกับใครมาก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นของความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ จุดเริ่มต้นของเกมที่ไม่ได้ใช้ปืนใหญ่ แต่ใช้อิทธิพล เครือข่าย และทางเลือกใหม่ สร้างแรงสั่นสะเทือน และจุดเริ่มต้นนี้กำลังขยายผลไปยังโครงสร้างอำนาจของกัมพูชา แบบที่หลายคนไม่ทันสังเกต แต่เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพียงชั้นแรกของเกมครับ เมื่ออินเดียขยับ ฝ่ายที่ถูกจับตามองมากที่สุดกลับไม่ใช่อินเดีย แต่คือตระกูลฮุน และเส้นใยอำนาจภายในกัมพูชา ที่กำลังถูกแรงกดดันทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ บีบเข้ามารอบด้าน และนี่กำลังนำเราเข้าสู่ตอนที่สอง ตอนที่ความสั่นคลอนภายในเริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ และความจริงบางอย่าง อาจเร้าอารมณ์ให้คุณเห็นภาพเกมอำนาจที่ลึกกว่าที่คิด วิเคราะห์สถานการณ์ต่อในตอนถัดไป เตรียมเข้าสู่มิติที่ตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมครับ ผมมองว่ากัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีโครงสร้างอำนาจนิ่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานหลายสิบปี และศูนย์กลางของโครงสร้างนั้นคือตระกูลฮุน ตระกูลที่กุมทั้งการเมืองความมั่นคง และเครือข่ายธุรกิจระดับประเทศ แต่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา หลังการส่งไม้ต่อสู่ผู้นำรุ่นใหม่ ระบบที่เคยแข็งแกร่งเริ่มมีรอยร้าวบางๆ ปรากฏให้เห็น ผมอยากย้ำว่านี่ไม่ใช่รอยร้าวจากศัตรูภายนอก ไม่ใช่แรงกดดันจากอินเดีย หรือจีน หรือสหรัฐ แต่มาจากภายในประเทศเอง เป็นแรงสะสมที่กดทับมาตลอดทศวรรษ และเริ่มระเบิดทีละจุด จนทำให้โครงสร้างอำนาจที่เคยมั่นคง กลายเป็นโครงสร้างที่สั่นไหวมากกว่าเดิม อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนครับ แรงกดดันแรกที่ผมเห็นคือเศรษฐกิจที่ตกต่ำหลังโควิด สิบเก้า อย่างหนัก ความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้คือ กัมพูชาพึ่งพาเงินทุนและโครงการของจีนมากเกินไป จนเมื่อเศรษฐกิจจีนชะลอตัว โครงการอสังหาริมทรัพย์ในสีหนุวิลเกือบครึ่งเมืองหยุดชะงัก ตึกสร้างไม่เสร็จ เมืองผีเพิ่มขึ้นเป็นวงกว้าง กิจกรรมทางเศรษฐกิจหายไป เงินหมุนเวียนหายไป และความหวังของคนในพื้นที่หายไปตามๆกัน พร้อมกันนั้นหนี้สาธารณะที่กัมพูชามีกับจีนก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จนคนเริ่มตั้งคำถามว่า ระหว่างการพัฒนากับการเป็นหนี้จีน สิ่งไหนกันแน่ที่กำลังขยายตัวเร็วกว่า และคำถามนี้กำลังกลายเป็นไฟเงียบที่ลามเข้ามายังฐานการเมืองของตระกูลฮุนโดยตรงครับ แรงกดดันที่สองที่ผมสังเกตคือความไม่พอใจต่อกลุ่มทุนถูกขาด บริษัทใหญ่ที่คนกัมพูชารู้จักดี มีความเชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจมานาน ในขณะที่เศรษฐกิจถดถอย คนตกงาน ร้านค้ารายย่อยปิดตัวลง ธุรกิจกลุ่มใหญ่กลับยังผูกขาดตลาดและกวาดผลประโยชน์มหาศาล จนถูกมองว่าเป็นรัฐคู่ขนานทางเศรษฐกิจที่มีอำนาจมากเกินไป และสังคมเริ่มตั้งคำถามว่า ผลประโยชน์เหล่านี้ไปอยู่ในมือใครกันแน่ เสียงกระซิบที่เคยเบาเริ่มดังขึ้น และเมื่อเสียงบ่นของประชาชนชนชั้นกลางเพิ่มขึ้น รัฐบาลกัมพูชาจะเพิกเฉยไม่ได้อีกต่อไปครับ เพราะนี่คือแรงกดดันที่ไม่ได้มาจากต่างชาติ แต่มาจากประชาชนในบ้านตัวเอง และแรงกดดันแบบนี้เจ็บที่สุดครับ แรงกดดันสุดท้ายคือแรงกดดันจากตะวันตก ไม่ใช่ด้านทหาร แต่เป็นด้านสิทธิมนุษยชน สหภาพยุโรปเคยตัดสิทธิภาษีบางส่วนจากโครงการ อี บี เอ ซึ่งส่งผลรุนแรงต่ออุตสาหกรรมสิ่งทอของกัมพูชา อุตสาหกรรมที่จ้างงานคนกว่าล้านคน และทำให้ผู้หญิงจำนวนมากมีรายได้เลี้ยงครอบครัว เมื่อสิทธิผู้ประกอบการเริ่มย้ายฐาน การจ้างงานหาย ความกดดันทางสังคมเพิ่ม และรัฐบาลถูกบังคับให้ต้องตอบคำถามเรื่องเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชนบนเวทีโลกมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศถูกจับตามองในทุกมิติครับ ทั้งหมดนี้คือแรงสะสมจากภายใน แรงที่ไม่สามารถโทษประเทศอื่นได้ ไม่สามารถโยนให้มหาอำนาจใดรับผิดชอบแทนได้ เพราะมันมาจากการบริหารจัดการภายในประเทศเอง และมันทำให้ความมั่นคงของตระกูลฮุนเริ่มสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความจริงคือ ความสั่นคลอนไม่ได้เริ่มจากอินเดีย แต่อินเดียเข้ามาในจังหวะที่ระบบภายในกำลังผันผวนที่สุด ราวกับผู้เล่นใหม่ เดินเข้ามาบนกระดานหมากที่กำลังโคลง และการมาของอินเดียยิ่งทำให้ผู้เล่นภายในระแวงกันมากกว่าเดิมว่า ใครกันแน่กำลังได้ประโยชน์ และใครที่อาจกำลังสูญเสียอำนาจในเงามืด นี่คือภาพที่หลายคนในกัมพูชาไม่พูดออกมา ภาพที่เงียบแต่หนัก และกำลังกัดกร่อนเสถียรภาพภายในทีละน้อย ช้า ชัด และต่อเนื่อง และทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงชั้นที่สองของเกมเท่านั้นครับ เพราะในชั้นถัดไปไม่ได้เกี่ยวแค่การเมือง แต่เกี่ยวกับเงินระดับมหาศาล ที่เชื่อมโยงทั้งทุนจีน ทุนกัมพูชา และแรงขยับของอินเดีย เงินที่สามารถพลิกโฉมสมดุลอำนาจทั้งประเทศได้ภายในไม่กี่ปี ในตอนต่อไปผมจะพาไปเจาะลึกบทที่ สาม เกมเงิน เกมทุน และเกมอำนาจ ที่จะทำให้คุณเห็นอีกด้านหนึ่งของกัมพูชา ด้านที่ไม่เคยปรากฏบนหน้าข่าวทั่วไปเลยครับ
ในทุกประเทศที่โครงสร้างอำนาจผูกพันกับครอบครัวการเมือง บริษัทใหญ่ไม่ใช่แค่บริษัท แต่เป็นเส้นเลือดทางเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงทั้งระบบ และในกัมพูชาก็เช่นกันครับ ชื่อของบริษัทยักษ์ที่ถูกโยงเข้ากับตระกูลฮุนจึงไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดา แต่สะท้อนเกมลึกที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เงียบๆหลังฉาก เพราะในความจริงเส้นทางของทุนกัมพูชาเชื่อมโยงตรงกับจีนจนแยกแทบไม่ออก หลายโครงการขนาดใหญ่ในประเทศเติบโตมาจากเงินจีน ตั้งแต่ถนน ทางด่วน เมืองใหม่ รีสอร์ท ไปจนถึงนิคมอุตสาหกรรม และรูปแบบเงินทุนเหล่านี้ไม่ได้มาแบบให้เปล่า แต่มาในรูปของเงินกู้ การลงทุนร่วม หรือโครงการ พี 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 ที่ผูกมัดประเทศไว้กับเงื่อนไขทางเศรษฐกิจระยะยาว เมื่อจีนชะลอตัว เศรษฐกิจกัมพูชาก็ชะลอตัวตาม โครงการหลายแห่งเริ่มสะดุด บางโครงการหยุดกลาง ผู้พัฒนาเริ่มหาสภาพคล่องไม่ได้ ธนาคารกดดันเพิ่ม แรงปฏิกิริยาลูกโซ่นี้หนักพอที่จะทำให้กลุ่มทุนใหญ่ต้องคิดเรื่อง refinance หรือโยกทรัพย์สินบางส่วนออกนอกประเทศครับ แม้จะยังไม่เกิดในวงกว้าง แต่สัญญาณเริ่มชัดขึ้นทุกเดือน นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังคำว่าเศรษฐกิจชะลอ
และเป็นเหตุผลว่าทำไมชื่อบริษัทใหญ่ในกัมพูชา ถึงถูกดึงเข้ามาอยู่ในกระแสข่าวแบบรุนแรงครับ ในอีกด้านหนึ่ง อินเดียเองก็กำลังเดินเกมด้วยเงินไม่ต่างกัน ผมมองว่าอินเดียอาจไม่มีทุนมหาศาลเท่าจีน แต่พวกเขามีเครื่องมือสำคัญคือเงินกู้ดอกต่ำ โครงการพัฒนา และความช่วยเหลือแบบต่อเนื่อง ตั้งแต่โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ ไปจนถึงโครงข่ายไฟฟ้า การพัฒนากำลังคน และหน่วยงานเก็บกู้ทุ่นระเบิด การขยับของอินเดียแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป กำลังสร้างความรู้สึกว่ามีคนนอกอีกฝ่ายเข้ามาแบ่งพื้นที่ของจีน และเมื่อมีมหาอำนาจสองฝ่ายเข้ามาแข่งขัน กลุ่มทุนในกัมพูชาก็ถูกดึงเข้าสู่เกมโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะในสายตาของนักการเมือง ใครมีทุนคนนั้นคือฐานอำนาจ และในสายตาของนักลงทุน ใครควบคุมนโยบายได้ คนนั้นคือเส้นทางความมั่นคงทางธุรกิจ ดังนั้น ธุรกิจใหญ่ในกัมพูชาถึงถูกมองว่าเป็นฐานสนับสนุนสำคัญของพรรคผู้ปกครอง และเมื่อเส้นทางทุนเริ่มสั่นคลอน เสถียรภาพทางการเมืองก็สั่นคลอนไปพร้อมกันครับ ตรงนี้เองที่ทำให้ข่าวลือเรื่องบริษัทใหญ่จะปิดกิจการ หรือขนเงินหนีประเทศ ถูกขยายเป็นวาทกรรมทางการเมืองได้ง่าย เพราะในประเทศที่อำนาจการเมืองเชื่อมกับทุนอย่างลึกซึ้ง ข่าวใดที่กระทบกลุ่มทุน ย่อมกระทบกลุ่มอำนาจโดยตรง
และแม้หลักฐานจริงของการขนเงินหนียังไม่ปรากฏชัด แต่การที่สังคมพร้อมจะเชื่อข่าวลือเหล่านี้ มันสะท้อนความจริงที่เจ็บปวดกว่า คือความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจและโครงสร้างอำนาจกำลังถูกสั่นคลอน จนคนไม่แน่ใจว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ที่สำคัญกว่านั้น การเข้ามาของอินเดียเองก็กำลังเดินเกมด้วยเงินไม่ต่างกัน อินเดียอาจไม่มีทุนมหาศาลเท่าจีน แต่พวกเขามีเครื่องมือสำคัญ คือเงินกู้ดอกต่ำ โครงการพัฒนา และความช่วยเหลือแบบต่อเนื่องตั้งแต่โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ ไปจนถึงโครงข่ายไฟฟ้า การพัฒนากำลังคน และหน่วยงานเก็บกู้ทุ่นระเบิด การขยับของอินเดียแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป กำลังสร้างความรู้สึกว่ามีคนนอกอีกฝ่ายเข้ามาแบ่งพื้นที่ของจีน และเมื่อมีมหาอำนาจสองฝ่ายเข้ามาแข่งขัน กลุ่มทุนในกัมพูชาก็ถูกดึงเข้าสู่เกมโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะในสายตานักการเมือง ใครมีทุน คนนั้นคือฐานอำนาจ และในสายตาของนักลงทุน ใครควบคุมนโยบายได้ คนนั้นคือเส้นทางความมั่นคงทางธุรกิจ ดังนั้นธุรกิจใหญ่ในกัมพูชาถึงถูกมองว่าเป็นฐานสนับสนุนสำคัญของพรรคผู้ปกครอง และเมื่อเส้นทางทุนเริ่มสั่นคลอน เสถียรภาพทางการเมืองก็สั่นคลอนไปพร้อมกัน
ตรงนี้เองที่ทำให้ข่าวลือเรื่องบริษัทใหญ่จะปิดกิจการ หรือขนเงินหนีประเทศ ถูกขยายเป็นวาทกรรมทางการเมืองได้ง่าย เพราะในประเทศที่อำนาจการเมืองเชื่อมกับทุนอย่างลึกซึ้ง ข่าวใดที่กระทบกลุ่มทุน ย่อมกระทบกลุ่มอำนาจโดยตรง
และแม้หลักฐานจริงของการขนเงินหนียังไม่ปรากฏชัด แต่การที่สังคมพร้อมจะเชื่อข่าวลือเหล่านี้ มันสะท้อนความจริงที่เจ็บปวดกว่า คือความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจและโครงสร้างอำนาจกำลังถูกสั่นคลอน จนคนไม่แน่ใจว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ที่สำคัญกว่านั้น การเข้ามาของอินเดียเองทำให้การแข่งขันในกัมพูชา จากเดิมที่มีจีนเป็นเจ้าพื้นที่ กลายเป็นสนามประลองของสองมหาอำนาจ ที่ต่างต้องการฐานอิทธิพลในภูมิภาคอาเซียน และเมื่อเกมระดับภูมิภาคขยายตัว กลุ่มทุนในกัมพูชาก็ไม่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้อีกต่อไปครับ พวกเขาต้องเลือกข้าง ต้องปรับตัว หรืออาจต้องปรับรูปแบบการเคลื่อนย้ายทุนเพื่อความอยู่รอด นี่คือเกมที่ไม่ใช่เกมของธุรกิจ แต่เป็นเกมของประเทศ เกมที่ทุน เงิน และอำนาจทับซ้อนกันเป็นหนึ่งเดียว และกำลังเขย่ากัมพูชาให้สั่นสะเทือนมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่จุดจบ เพราะในตอนถัดไปเราจะเข้าสู่ชั้นที่ลึกที่สุดของเกม
ชั้นที่หลายคนกลัว ชั้นที่เชื่อมโยงระหว่างข่าวลือกองทัพและมหาอำนาจระดับโลก และผมจะตอบคำถามที่ทุกคนสงสัยว่า อินเดียจะบุกกัมพูชาจริงหรือไม่ และแท้จริงแล้วอะไรคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เบื้องหลัง ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา กระแสข่าวเรื่องอินเดียอาจเตรียมขนทัพบุกกัมพูชา กลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงอย่างร้อนแรง ทั้งในสื่อกระแสหลัก สื่อทางเลือก และแม้แต่ช่องทางโซเชียลที่ต่างปล่อยข้อมูลกันแบบหลากหลาย บางคลิปพาดหัวจนดูเหมือนสงครามจะปะทุขึ้นในวันพรุ่งนี้ บางโพสต์ตั้งคำถามราวกับกัมพูชากำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตระดับภูมิภาค แต่เมื่อเราตัดเสียงรบกวนออกให้หมดแล้ว กลับมาดูข้อมูลจริงอย่างใจเย็น ผมจะพบว่าภาพทั้งหมดแตกต่างจากกระแสข่าวมากกว่าที่หลายคนคิดครับ ข้อมูลจริงที่ผมสามารถตรวจสอบได้ชัดเจนคือ อินเดียมีความร่วมมือทางทหารกับกัมพูชาจริง โดยเฉพาะภารกิจฝึกเก็บกู้ทุ่นระเบิด การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยตามแนวชายแดน อินเดียเพิ่มบทบาทในอาเซียนเพื่อคานอำนาจจีนจริง และมีการเพิ่มงบความช่วยเหลือในหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า การพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ การศึกษา และโครงสร้างพื้นฐาน
ทั้งหมดนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้ ในเวลาเดียวกันผมต้องบอกตรงๆว่า ไม่พบหลักฐานใดเลยที่บ่งชี้ว่า อินเดียส่งกองกำลังลุกล้ำ หรือเตรียมเปิดปฏิบัติการทางทหารในกัมพูชา ไม่มีภาพดาวเทียม ไม่มีคำแถลงการทางการ ไม่มีสัญญาณจากหน่วยข่าวกรองสากล ไม่มีข้อมูลที่ระบุว่าอินเดียกำลังจะเปิดแนวรบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงจึงไม่ใช่ทัพอินเดียเตรียมบุกเขมร แต่คืออินเดียกำลังกระชับความร่วมมือเพื่อแข่งขันกับจีนต่างหาก และนั่นนำเรามาสู่คำถามสำคัญครับ
ถ้าอย่างนั้น เหตุใดข่าวลือถึงถูกขยายใหญ่โตจนกลายเป็นกระแสระดับประเทศ คำตอบคือ มันเชื่อมโยงกับความสั่นคลอนภายในกัมพูชา ที่สะสมมาตลอดหลายปีครับ ตั้งแต่เศรษฐกิจที่ถดถอย ความไม่พอใจของประชาชน การพึ่งพาจีนจนเกิดแรงกดดันด้านหนี้ รวมถึงภาพลักษณ์ของบริษัทใหญ่ที่ถูกโยงเป็นเครือข่ายใกล้ชิดผู้มีอำนาจ ทั้งหมดนี้ทำให้สังคมพร้อมจะเชื่อข่าวลือที่สะท้อนความกังวลในใจ มากกว่าจะเชื่อข้อเท็จจริงที่ยังนิ่งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เพราะเมื่อภายในไม่มั่นคง ข่าวจากภายนอกเพียงเล็กน้อย ก็ขยายใหญ่ได้อย่างง่ายดาย นี่จึงทำให้วาทกรรมว่าตระกูลฮุนใกล้ล่มสลาย หรือบริษัทใหญ่ขนเงินหนีประเทศ แพร่กระจายรวดเร็ว ทั้งที่ไม่มีหลักฐานระดับสากลรองรับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความไม่มั่นใจที่ก่อตัวอยู่ในสังคมเอง มากกว่าจะเกิดจากการปฏิบัติการของอินเดียจริงๆ ทีนี้เรามาดูมุมภูมิรัฐศาสตร์กันอย่างตรงไปตรงมาครับ อินเดียมีเหตุผลอะไรที่จะบุกกัมพูชา คำตอบคือแทบไม่มีเลยครับ เพราะข้อแรก อินเดียไม่มีผลประโยชน์โดยตรงในกัมพูชามากพอที่จะเสี่ยงเปิดสงคราม ข้อ สอง อินเดียรู้ดีว่าหากใช้กำลังในกัมพูชา นั่นหมายถึงการปะทะกับจีนโดยตรงในอ่าวไทยและนั่นคือความเสี่ยงที่ไม่มีรัฐบาลไหนอยากแบกรับ ข้อ สาม อาเซียนยึดหลักไม่แทรกแซงมานาน การโจมตีกัมพูชาจะทำให้อินเดียสูญเสียพื้นที่ทางการทูตในภูมิภาคทันที และข้อ สี่ อินเดียมีวิธีการขยายอิทธิพลที่ชัดเจนกว่านั้นอยู่ในแนวซอฟต์พาวเวอร์ครับ นั่นคือความร่วมมือทางทหารแบบไม่ปะทะ การพัฒนาเทคโนโลยี และการสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจกับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเหตุนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ปฏิบัติการทหาร แต่คือการแข่งขันอิทธิพลระหว่างอินเดียและจีนครับ เป็นการแข่งขันที่ไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนสักนัด แต่ใช้ถนน โครงการพัฒนา เงินกู้ การทูต และการฝึกร่วมเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าในศตวรรษนี้
และคำถามสำคัญที่เราควรถาม ไม่ใช่อินเดียจะบุกกัมพูชาหรือไม่ แต่ควรถามว่าการแข่งขันระหว่างอินเดียและจีน จะลากัมพูชาไปสู่เส้นทางใด จะเสริมความมั่นคง หรือยิ่งตอกลึกความเปราะบาง จะเปิดโอกาสใหม่ หรือกลายเป็นภาระทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยากจะหลีกเลี่ยง นี่คือสิ่งที่อนาคตจะตอบ และเราทุกคนกำลังเป็นพยานในเกมอำนาจที่ขยายตัวเงียบๆในอาเซียน ขอบคุณผู้รับฟังทุกท่านที่อยู่กับผมในการวิเคราะห์สถานการณ์ ฝากคำถามทิ้งไว้ให้คิดว่า การแข่งขันของมหาอำนาจ จะพากัมพูชาไปสู่เสถียรภาพใหม่ หรือสู่ความปั่นป่วนรอบใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิมกันแน่ครับ